สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญนิชยาเนื้อนวลจันทร์สำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านเข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่า เราจะมาเรียนรู้กรรมวิธีการทำขนมงา ซึ่งเป็นสินค้า CPOT สินค้าทางวัฒนธรรมนะคะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเชิญผู้สาธิตค่ะ
สวัสดีค่ะ เรนูเวสภูค่ะ เป็นผู้ประกอบการของขนมงาตราภูตะวันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราจะดูขั้นตอนวิธีการในการทำขนมงาของเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขั้นตอนตั้งแต่เราจะเคี่ยวขนมงา แล้วก็เอางาลง แล้วก็มาลงแม่พิมพ์ให้เป็นขนมงาค่ะ
งั้น
ตามขั้นตอนค่ะ
ไปเลยไหมคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะพี่เรนูคะงาที่เราใช้ในวันนี้มีงาอะไรบ้างคะ
ค่ะ จะมีสามงานะคะ จะมีงาขาวค่ะ งาดำ งาม่อนค่ะ
ค่ะแล้วงาสามชนิดนี้ค่ะนอกจากว่าสีมันต่างกันลักษณะต่างกันแล้วมันมีอะไรที่มันต่างกันอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ ประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ไม่เหมือนกัน ถ้าถ้างาขาวกับงาดำนี่จะเป็นงาแคลเซียมนะคะ
ค่ะ
ค่ะบำรุงกระดูกข้อเข่าค่ะ แต่งาม่อนนี่บำรุงสมองสายตาเป็นงาโอเมก้านะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ ขั้นตอนของการเตรียมทำขนมงาก็เราก็จะมานำมาฟาดก่อนค่ะนำมาฟาดเอาสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ
หลังจากกรรมวิธีการนี้ค่ะเราไปขั้นตอนอะไรต่อไปคะ
เราจะนำไปคั่วค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้นะคะนำไปคั่วก่อนค่ะ
ต้องใช้เวลาเหมือนกันไหมคะหรือว่า
ใช้เวลา
แตกต่างกันไหม
ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ เท่ากันค่ะ ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
สี่สิบนาทีในการคั่วงาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ขั้นตอนของการเคี่ยวน้ำอ้อยก็จะมีสองขั้นตอนค่ะ ตอนนี้เราจะเอาน้ำอ้อยเคี่ยวขนาดให้ละลายก่อนนะคะ
แล้วแล้วตอนนี้นี่คือเราเอางาลงได้หรือยังคะ
ค่ะ งาลงได้เลยนะคะ
จะต้องเคี่ยวต่อนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อก็คือต้องเหนียวขนาดนี้อันนี้คือเคล็ดลับเลยหรือเปล่าคะที่ทำให้ขนมงาของเราอร่อย
ค่ะ ใช่ ถ้ามันเหนียวเหลวเกินไปก็ขนมงาไม่อร่อยค่ะ ข้นเกินไปก็ไม่อร่อย ต้องพอดีพอดีค่ะ
ตอนนี้คือเราถึงขั้นตอน การพิมพ์ขนมใช่ไหมคะ
ค่ะ พร้อมที่จะมาลงแม่พิมพ์ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แม่พิมพ์ของเรา
พิมพ์ที่เราใช้ทำไมต้องเป็นพิมพ์แบบนี้ด้วยคะพี่เรนู
ค่ะ จะจะได้เป็นอ่าเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ทานง่ายไงคะ
อ๋อทานง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะขั้นตอนทำทำยังไงเอ่ย
ค่ะ เดี๋ยวเอาลงให้
ค่ะและนี่ก็คือขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดที่เราทำขนมงานะคะก็ได้เป็นขนมงารวมรสตราภูตะวันของร้านเรนูเวสภูเป็นของฝากของหมู่บ้านห้วยเสือเฒ่า
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าอยากถามว่า พี่เรนูค่ะมีช่องทางในการติดต่อทางไหนบ้างคะ
ก็จะมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง ช่วงนี้โควิดก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook อ่ามีเพจเป็นของตัวเองอย่างนี้ค่ะ เพจก็คือร้านเรนูห้วยห้วยเสือเฒ่าค่ะ เข้าไปดูได้เลย
อ๋อ
โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด เก้า สี่ ห้า นะคะ
ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ของดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลย
ค่ะใช่
ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าขนมงานะคะเป็นทางเลือกของคนรักสุขภาพอย่าลืมนะคะเป็นของฝากก็ได้นะคะหรือไว้รับประทานเองก็ดีเป็นผลิตภัณฑ์ในชุมชนนะคะขอนำเสนอผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับชุมชนตั้งแต่น้ำอ้อยตั้งแต่งาคือเราคัดสรรด้วยตัวเองเป็นของชุมชนของเราเลย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับขนมงารวมรสนะคะตราภูตะวันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ผลิตภัณฑ์ CPOT ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมด้านเครื่องแต่งกายนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีผู้สาธิตนำเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตผ้าทอกะเหรี่ยงขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อยุวดียอดคีรีนะคะ วันนี้ก็จะมีการแนะนำทอผ้า จะมีขั้นตอนสามขั้นตอนนะคะ จะมีปั่นด้ายแล้วก็ขึ้นกี่แล้วก็ทอผ้าค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบที่เราใส่กันใช่ไหมคะเหมือนน้องแพรวใส่ตอนนี้คือชุดอะไรคะ
อันนี้คือชุด ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะชื่อ
อ๋อ
ชื่อว่าเชวาเนาะ
เป็นชุดสำหรับสาวๆใช่ไหมคะที่จะต้องใส่กันงั้นเราไปดูขั้นตอนกันเลยไหมคะ
ค่ะชุดเยสาว ได้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนแรกคือเขาจะม้วนได้นะคะ ปั่นได้
อ๋อ
ก่อนที่จะมาขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ปั่นเพื่อเพื่อได้เป็นม้วนอย่างนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่จะนำไปขึ้นกี่ได้
อ๋อจากที่เราได้เส้นด้ายแบบนี้เราต้องมาปั่น
นะคะ ค่ะ ปั่นอย่างนี้แล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้ค่ะ
อ่า เครื่องปั่นนี้เราเรียกว่าอะไรคะ ถ้าเป็นภาษา
ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาก็เรียกว่าโจกัวขอ
อ๋อ เป็นเครื่องปั่นด้ายที่
ใช่ค่ะ
จากด้ายที่เราได้มาแบบนี้ก็จะได้เป็นม้วน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นม้วนอย่างนี้ก็สามารถนำไปทอ
ที่จะจะไปขึ้นกี่ก่อน
อ๋อ ขึ้นกี่ ต่อไปเป็นขั้นตอนขึ้นกี่ใช่ไหมคะตรงนี้
ค่ะ ใช่ ขั้นตอนขึ้นกี่หมูหมูเนี่ยค่ะ ขั้นตอนขึ้นกี่มันจะมีเหมือนกับว่าเราจะปักอ่าเป็นหลักเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะมาอ่าจะมาทอนะคะ อันนี้สาธิตอ่าสาธิตขึ้น
อ๋ออันนี้คือเอาด้ายม้วนที่เราได้เมื่อกี้
ใช่ค่ะ ที่เนี่ยนะที่เป็นม้วนอย่างนี้นะคะ
ที่เป็นม้วนนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเขาเรียกว่าขึ้นกี่ ขึ้นกี่ก็คือ
เตรียมที่จะทอ
อ๋อเตรียมที่จะทอนะคะ
เป็นเสื้อ ค่ะ
แล้วแล้วสีที่เราใส่ตรงขึ้นกี่อะค่ะ เราใส่สีเดียวหรือว่าเราใส่หลายสีรวมกันไปเลย
อ่าอันนี้อยู่ที่เราชอบอะค่ะ เราชอบเป็นลายก็เราทำเป็นสี
อ๋อถ้าถ้าเป็นชุดสีล้วนแบบนี้ก็คือใช้สีเดียวไปเลย
อ่าผสมกัน สีเดียวไปเลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นชุดหลายๆสีเราก็ต้องสลับสีแบบตัวอย่างข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ สลับสีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นานหน่อย
อ๋อ แล้วพี่มีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างคะ
เอ่อมีในเพจก็มีค่ะ
มีในเพจก็มีถ้าเป็นร้านที่ที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่าที่นี่ก็จะจะมีในอ่าที่ห้วยเสือเฒ่าเลยค่ะ
บ้านห้วยเสือเฒ่า อันนี้คือขายโดยตรง ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวผ่านมาก็สามารถมาซื้อมาดูแล้วก็สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ชุดแบบไหนก็สามารถซื้อได้เลยหรือ
ค่ะ
จะสั่งทอก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ค่ะแล้วก็ออกออกบูธเหมือนกันนะคะ
ออกบูธด้วย ไปออกตามงานใช่ไหมคะ
ค่ะ ตามงาน
แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จะมีแบบขายออนไลน์อะไรด้วยไหมคะ
ใช่ ทางทางเบอร์ค่ะศูนย์ศูนย์เก้าแปดสามสามแปดหนึ่งสี่สี่แปดอะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่วดีนะคะ ที่สาธิตขั้นตอนวิธีการทำผ้าทอกะเหรี่ยงให้เรารับชมกันนะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ ทั้งการทอผ้าทั้งลูกปัดนะคะ แล้วก็การขึ้นผ้าให้เรารับฟังรับชมกันนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าโป่งแดงค่ะ และตอนนี้นะคะก็จะอยู่กับผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าโป่งแดงกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุญยิ่งคีรีสัตยานนท์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะหมู่บ้านของเรามีผลิตภัณฑ์ CPOT ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่เราเรียกกันว่าอะไรคะ
หมู่บ้านท่าโป่งแดงเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมล้านนาต้นแบบนะครับซึ่งเป็นความเชื่อ ในด้านวัฒนธรรมประเพณีของเราที่ได้สืบต่อกันมา ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเรามีการตอกปานซอย คำว่าปานซอยนี่เป็นเป็นชื่อของดอกไม้ ที่ที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็การตอกปานซอยนี่จะ นิยมเอาไป ไว้ที่วัดประประดับประดาที่วัดบ้านเจ้าขุนมูลนายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับนอกจากปานซอยแล้วเราจะมีมีส่วนประกอบตรงกลางจะเป็นพองเขาเรียกว่าพองจะเป็นส่วน ที่อยู่ข้างบนเขาเรียกว่าปานทองข้างล่างจะเป็นปานซอยอย่างนี้
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ของของดั้งเดิมที่มีอยู่ในเมืองแม่ฮ่องสอนที่ที่เราใช้ประดับวัดวาอารามมาตั้งแต่
ค่ะ
โบราณกาลนะครับ
แล้วสำหรับวันนี้เราจะมีการสาธิต
ครับมีมีการสาธิตให้ให้ทางสลากเขาได้สาธิตได้ดูว่าการตอกปันซอย
การตอก
มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ
สลากก็คือปราชญ์ชาวบ้านใช่ไหมคะ
ปราชญ์ชาวบ้านที่เขามีความชำนาญที่ทำงานในด้านนี้โดยตรงนะครับ
อ๋อแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการตอก เป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
ครับนอกจากเราจะทำเป็นปานซอยแล้วเรามีการทำประยุกต์ โดยการประยุกต์ในด้านที่ว่าเป็นของเป็นใช้เป็นของใช้เป็นของที่ระลึกของเป็นของฝากได้นะครับ
ค่ะงั้นเราไปดูกันเลยได้ไหมคะ
ครับเชิญครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวจะขอคุณลุงนะคะแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ครับ ลุงลุงชื่อลุงทองสุขคงแก้วนะครับ อยู่บ้านท่าโป่งแดงเนี่ยก็เป็นสลาทำของปานซอย เป็นของที่ระลึกของเกี่ยวกับโลหะหรือว่าแผ่นอลูมิเนียมสังกะสีเนี่ย แล้วก็ลุงก็ทำมา จนตั้งแต่อายุ สามสิบมั้ง
สามสิบกี่ปีแล้วคะ
นะ ก็ตอนนี้ก็หกสิบเก้าแล้ว
ค่ะ
คิด
คือเริ่มแรกเป็นขั้นตอนเรียนรู้ มาจากสมัยก่อนใช่ไหมคะเป็นปานซอยเป็นอะไรแต่ตอนนี้ก็คือเรา
อ๋อ
เพิ่มมูลค่าสินค้ากลายเป็นของฝากที่คุณลุงทำนี่ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
อ๋อนี่เกี่ยวกับของกับ หน่วยราชการนะเป็นโลโก้ของหน่วยราชการที่
เหนื่อยอะไร อ๋อ
ที่สำหรับเขาจะเอาไว้ฝากคนที่เกษียณไปหรือว่าโยกย้ายหน้าที่ไปต่างจังหวัด
แล้วก็อุปกรณ์ที่คุณลุงใช้อะคะมีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ก็จะมีเห็นอยู่เนี่ยมีสิ่วมีค้อนมีคัตเตอร์มี ทุกอย่างอ่ะที่เป็นเกี่ยวกับเราทำปานซอย เนี่ยต้องดูอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จะได้เป็นแบบนูนขึ้นมาในใน
ครับ แต่ละแต่ละส่วนแต่ละ
แต่ละรูปแต่ละส่วนใช่ไหมคะ
จุดครับครับ ต้องนูนนี้
งั้นแสดงว่าเวลาที่ลุงต่อเข้าไปลุงต้องรู้ว่าส่วนไหนควรนูน
ใช่
ส่วนไหนควรเป็นรายละเอียดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เพราะเราต้องนึกภาพออกด้วยไง
ค่ะ
ครับ นึกภาพตรงไหนควรจะดุลตรงไหนควรจะนูนตรงไหนควรจะอันนี้ก็เราก็นึกภาพมันออกมาวาดภาพมันออกมาด้วย
อ๋อ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้ก็คือคุณลุงตอกลาย ลงไปแล้ว เหลือตอนนี้ก็คือเรากำลังทำนูนตรงรูปใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝากสินค้าด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหกสี่ ห้าสี่ห้าศูนย์ครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่นะคะ ที่นำเราไปศึกษาเกี่ยวกับการตอกลายนะคะ แล้วก็มาอธิบายถึงผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ภายในวันนี้นะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ครับผม
ที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้านท่าโป่งแดง
ครับ
ขอขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านผาบองจังหวัดแม่ฮ่องสอนสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ถั่วสายฟ้า ซึ่งจะมีวิธีการหรือกระบวนการในการทำถั่วยังไงนั้น ขอเชิญผู้ที่จะพาเราไป ศึกษาเกี่ยวกับการทำถั่วในวันนี้กันค่ะ
ครับอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมนะครับชื่อสายฟ้านะครับเป็นเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของนะครับของร้านถั่วสายฟ้านะครับเดี๋ยวทางเราจะ นำไปชมนะครับขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำถั่วลายเสือนะครับเดี๋ยวเชิญได้เลยนะครับ
อ่า ได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับ ครับนี่ก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เราเก็บ มาจากในสวนก็คือเราจะให้ชาวบ้านปลูกนะครับเรารับซื้อทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ
ค่ะ
จะเป็นขั้นตอนการตากนะครับตากก็คือถ้าช่วงฝนเนี่ยจะเราจะตากอยู่ที่ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ
ก็ สองอาทิตย์คือรอจนถั่วเราแห้ง
ครับหรือหรือรอจนถั่วแห้งเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนไม่ค่อยมีแดดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อน
เลยใช่ไหมคะ
ช่วงเมษาเราจะตากประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ
อ่าขั้นตอนการตากถั่วเนี่ยก็เป็นขั้นตอนสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ครับต้องสำคัญก็คือห้ามให้โดนน้ำเยอะนะครับเพราะว่าจะขึ้นราง่ายนะครับแล้วก็ตอนตอนตากเราต้องหมั่นพลิกด้วยครับเพื่อจะได้แห้งเร็วนะครับ
อ๋อ หลังจากตากแล้วเราไปขั้นตอนไหนอีกคะ
ถ้าหลังจากตากเราจะนำไป นำไปสีนะครับเมื่อก่อนเราจะใช้เป็นชาวบ้านนะครับเป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับเป็นคนใช้ในการแกะมือนะครับและแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นก็คือความต้องการเยอะคือผลิตไม่ทันเราจำเป็น
ออเดอร์เยอะใช่ไหมคะ
ครับเราจำเราจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยนะครับ ครับ
งั้นเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยไหมคะ
ครับเดี๋ยวเชิญดูได้เลยครับ ครับก็คือหลังจากที่เราตากมานะครับเราจะมา เก็บไว้ในกระสอบก็คือเพื่อที่จะนำไปแกะนะครับ
อ๋อเป็นการกระเทาะเปลือกออกใช่ไหมคะ
อ่า ครับกระเทาะเปลือกออกเพื่อจะนำไปคั่วต่อเพราะว่าที่เราใช้เครื่องจักรก็คืออ่าลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำลังการผลิตนะครับ
อ๋อถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้คือตากจนมันแห้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าแห้งก็คือเราเขย่าจะรู้เลยว่ามันแห้งแล้วก็คือมีเสียงนะครับหลังจากโม่เสร็จเราจะนำถั่วไปคั่วนะครับเดี๋ยวเชิญไปดูขั้นตอนการคั่วได้เลยครับ
ค่ะ
ครับนี่มานี่ก็คือเป็นขั้นตอนการคั่วนะครับคั่วถั่วลายเสือนะครับเมื่อก่อนเราจะใช้เป็นเตาดินนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราประยุกต์มาใช้เป็นบล็อกนะครับเพราะว่าทนด้วยนะครับแล้วก็ จะใช้เตาฟืนนะครับจะใช้ฟืนไม่ใช้แก๊สเพราะว่าการคั่วแบบเตาฟืนจะทำให้ถั่วนี้มีรสชาติดีนะครับอร่อยหอมนะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วที่ที่เขาคั่วแล้วก็เอาใส่เข้าไปข้างในอะค่ะมันคืออะไรคะ
นะครับก็คืออ่าถั่วลายเสือก็คือจะเป็น จะใช้เกลือนะครับในการทำให้ถั่วสุกก็คือคั่วเกลือนะครับ คือข้างในก็คือจะเป็น เกลือแล้วก็นำถั่วลายเสือลงไปคั่วนะครับตัวนี้ก็คือสุกแล้วครับจะใช้เวลาประมาณ สองถึงห้า นาทีนะครับครับแล้วแต่ไฟด้วยนะครับ
อ๋อ
ขั้นตอนต่อไปก็คือนำไปคัดเมล็ดนะครับก็คือไปคัดเม็ดที่ไหม้ออกนะครับเม็ดลีบออกนะครับ
อืม อ่าฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวไปดูได้เลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราคั่วเสร็จแล้วใช่ไหมคะพักให้เย็นแล้วก็จะมีอ่าขั้นตอนในการคัดถั่วใช่ไหมคะเราจะคัดอะไรออกบ้างคะ
ครับ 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 ซึ่งเราจะคัดเม็ดที่มีเม็ดที่ไหม้ตอนการคั่วแล้วก็จะมีเม็ดเม็ดลีบหรือว่าเม็ดที่มันเสียนะครับคัดออกนะครับ
อืมอ๋อแสดงว่าเวลาเราคัดเนี่ยเราก็จะได้แบบถั่วที่เป็นผลิตภัณฑ์ ซีท็อปของเราก็คือผลิตภัณฑ์ ที่มีคุณภาพใช่ไหมคะ
ครับ ครับ หลังจากคั่วเสร็จคัดเมล็ดเสร็จครับเราก็จะนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับบรรจุขายจำหน่ายนะครับก็คือนี่คือจะเป็นแบบ บรรจุภัณฑ์แบบดั้งเดิมนะครับแบบมัดยางรัดธรรมดานะครับแล้วก็เราก็พัฒนามาเป็นถุงแพ็คแบบซิปล็อกซึ่งสามารถเป็นของฝากก็ได้นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือส่ง ที่อื่นด้วยใช่ไหมคะ
ส่งครับ
อ่าแล้วก็ ช่องทางการติดต่อค่ะมีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างคะเผื่อว่า ท่านอื่นสนใจนะคะอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ
อ๋อ ช่องทางแรกก็คือเราจะจำหน่ายอยู่ที่หน้าร้านก็คือที่อยู่ที่บ้านผาบ่องนะครับ แล้วก็ช่องทาง ที่เป็นช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็ อ่าจะเปิดเพจนะครับร้านถั่วสายฟ้านะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะขายช่องทาง จะมีของ ไลน์นะครับลูกลูกค้าก็สามารถแอดไลน์มา ถามได้นะครับ แล้วก็
เบอร์โทรเหรอคะ
ครับเบอร์โทรก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์เบอร์ศูนย์แปดห้านะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณสายฟ้านะคะที่พาเราเดินชมขั้นตอนกระบวนการผลิตนะคะ จนถึงบรรจุภัณฑ์นะคะ ถ้าหากสนใจนะคะ ถั่วลายเสือนะคะ สินค้า CPOT นะคะ ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่บ้านผาบ่องนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เราได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ